สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้ทุ่มแล้ว สวัสดียามค่ำเด้อบ้านเมืองเขานอนบ่แล้วล่ะแต่ว่าทางนี้บ่ละนอน
สองทุ่ม
เพราะว่าสร้างศาสตร์อยู่ <laughs> สร้างศาสตร์อยู่กับพญายเต่า เฮากำลังเฮ็ดปลาแดกปลาเค็มเฮ็ดปลาเค็มนะคะ ปลาเค็ม แยกตัวแล้วพอ
ก็ได้ ตัวที่สอง
มันไปเร็วอยู่หรอกเพราะว่าปลามันตัวใหญ่ มาเฮ็ดปลาเค็มกันนะคะปลาเค็มไว้ทอดเด้ออันนี้ปลาสวาย ปลาสวายตัวบักใหญ่เลย
เนี่ยทั้งห้อง
ฮะ
เนี่ยเลี้ยงดีดีว่ะ
ทอดที่มันเท่าเลย แซ่บ ปลาสดสด เฮาล้างซะก่อน คั่วแล้วเฮาก็ล้าง
หนังท้องมันแยกอยู่ว่ะ
บ่แยกแล้วใส่กันเลยล่ะ
หนังท้องมันแซ่บเลย
อ๋อเพื่อผู้มักหนังท้องเนาะ
อืมเอ้ยสุดยอด ปุดปุดมันไต่ใจ
เย็ดตอนน้อยหลาย
ฮะท่านนี่ครับ
พอแล้วพอแล้ว
แซ่บว่ะ
นี่นะจ๊ะปลาของเฮา ตัวละสะตัวละสี่โลห้าโลนั่นแหละ เพื่อจะทำปลาเค็มแบบแซ่บๆให้พี่น้องได้ กินได้ทอดแบบแซ่บๆถ้าเฮาเฮ็ดไปก็ประมาณสิบห้า สิบห้ามื้อก็เริ่มกินได้ละสองอาทิตย์ ทอดเด้บ่แม่นให้ไปกินดิบได้ทอด <laughs> มื้อนี้เขาได้เอ้าจะนับบ่ว่ามีจักตัว
นับแล้ว
บ่
ตัวที่สาม
มันคั่วง่ายอยู่ดอกบ่คือปลาขน้อย
แมนพวกไง
เฮ้ย
บริษัทเกต
เออ
แต่เมื่อย
<laughs>
เบิ่งในผลอาวุธ โอ้
โอ้ ควร
อืม รอด จะเล่นได้บ่แข็งเลย โอ้ย
ข่อยยังตื่นแต่ตีสามพอข่อยยังบ่ได้นอนอยู่ เข้ากินสองคาบ เบิ่งดูนี่ เบิ่งหุ่นดูนี่หุ่นดีบ่หวาน
ดี
โอ้ย เดี๋ยวไปหายากันยุงใหม่ สามทุ่มสี่ทุ่มพากันนอนอยู่พี่น้อง พากันสั่งสัตว์อยู่ พอตื่นตีสามนอนเว้นก็บ่ได้นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวไปหายากันยุงใหม่
ขั้นอันบนมานกับขั้น
โอ้ยมันยาก
หนังท้องมันแสบเลยลวก เอา จะมักทั้งท้องมันแหละลวก
เออลวกกิน
แซ่บ
มาแล้วยากันยุงสั่นดี ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะจ๊ะ
มันถือกินเลยมัน มากกัน กินขาข้าว
พูดอะ จ้า มันถืออันเลือดบาดนี่ชักเลือดชักคีบแล้วต้องหิวใส่กันนะ
มันมามันหอมปานหยัง
แขนนะวะ
บ่ตีนมือเลย
เอาอยู่นะ
นี่
สี่บ่
อืมที่เดียว
เจ้าอัน หั่นตัวนั้นแล้วก็จะหั่นไอ้หัวมัน
อ่ะ ปล่อยกันหัวโตก่อน ต้องใส่ ยางรุนแรงเนี่ย
สี่เจ้า
อืม
อ่าเนาะ ห้าแล้วก็หก โอ้ เจ็ด
อืมพอแล้วกัน เอาว่าง
แปดเก้าสิบโอ้ หลายอยู่
คนนกขวนกับเมื่อยแล้ว
ไปเลยเอาของแสบของบ่แสบให้ผู้ได้กินน้ำได้ไหมเนาะ
อืม เอา
เอาเอาไปแท็กซี่มึงเนี่ยเอาไปใส่ของกินไม่ได้บุ เจ๊กหนังไหม
แค่นั้นตัดน้ำไก่ไก่เลย
คั่วแล้วก็ล้างนะจ๊ะ ล้างแล้วเขาก็จะแช่น้ำ แช่น้ำซาวข้าวเด้อน้ำซาวข้าว มันเขาบ่เอานะจ๊ะ
กินเงินมันมัน
แช่น้ำซาวข้าวสักสักครู่ ทำครัวแล้วสิล่ะ เจ้าเอ็ดมุนไหลอหย่าง
เหงือกมัน
เอาอยู่อ่ะ
ฟันหัวมันหัวหัวตัวที่แหลกเลยกับฟัน
เนื้อปลาบักสวยบักงามเลยจ้า หนึ่งเดือนสั่งได้เด้อ แต่ว่าผู้ใดอยากแห้งก็สองอาทิตย์ก็พอ
จะบอกได้บ่นี่ฟันได้บ่นี่
เอาเด้อเด้อ บื้อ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 
ต้มไป ต้มไป คอยบ่ได้เด้
ตอนเสมอในเรื่องสีความเข้มมันจะบ่ เสมอกันเนี่ย ใส่น้ำเศร้าเขามันก็จะไม่คาวนะจ๊ะ ไม่คาวแล้วก็สะอาด เดี๋ยวซับหัวก็ได้เดี๋ยวค่อยสิเอ็นซับเอา
ขอจะไปกินก่อนนะ โอ้โห ยังไงพวกปลาแล้ว
โอ้ยวางขากล้วย
ไข่ก็มีเขา
นะ
ไข่ก็มี
เอาหัวละไข่ออกหมดบ่
อืมดูนะ
ปาด จะได้กินเบิด
โอ้ยไข่บอกไงนึง ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ดูนะ มันถ้าไข่ปีนาหมดแล้วไข่น้อย
โอ้
เอาไข่น้อยเนาะมันไข่ใหญ่เด้
หาหมอ หาฝอยขัดหัวม้ามันเอาไปแย่งกันอยู่
เดี๋ยว เพราะว่าข่อยกินได้หรือยังวะ เอาอยู่อ่ะ
บ่สินะสิทิ่มบ่พอ
ลืม
ทอดในการมัน
ลืมหินมาก อันนี้มันก็แซ่บไปเลยนะเอาลวกกินเนาะ อันนี้มัน
โอ้ยมันอยู่ใส่มันบ่
ถุงลมมันไหม นี่ไหมเถอะมันก็หดเขายำกุตีเลยเนาะ
อันน้ำมันนี่มันมันกินบ่ได้
ใส่มันนั่น
เอาอยู่
จะไปหันละแถวตับตับตัวยังมันกันอยากปะ
ตับมันแซ่บเด้อ
เออแซ่บอยู่ตับมัน
ใส่มัน
ใส่หม้อไว้ละมันได้เดี๋ยว
ใส่มันเขาไล่เอาคือใส่ไก่บ่ได้
ได้ หนักทองมือ
จะคือแหวะกระทอง
เอาก็คั่วซะก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นการสับตัวพอดี โอ้ยเงี้ยมันหน่อยขึ้นนะ ครับ
โอ้ยอาวุธครบมือ
แล้วเคาะครับ
มันเบา
ง่ายแล้ว โอ้ยสะ
สมุน โอ้เอาเคียงมันบ่น่ะ
โป๊กบาทเดียวแห้งนะ
โอ้หมาแค่เนาะ
ดูนิดหน่อย เป็นไงนี่แข็ง หน่อยก็ยัง
โอ้ยตอนยังอุบาท
เนี่ย
หนาวุธ กระท่อนกลางก่อน
หืม พร้อมกันแห้ง เออ กันได้ไหม ตัวใหญ่เนาะ ค่อยเลย อ๋อ สั่นแม่แม่
โอ้ ใส่เครื่องหั่นคือลูกโลเอ้ยแมคโคร เขาสิมีเลื่อยน้อยๆ
อืม มันเป็นบริษัทเนาะ
งาม เขียนงามปาน
เจ้าดื่มอันนี้มันออกเลยมันกันนะ
สองรอบ
อืม เออนั่นแหละ มันตัวน้อยใครอยู่ ตัวใหญ่เนาะ
ตอนละสอง
โอ้ยบ่ว่า
เหลืออยู่สิบว่ะ
สิบเอ็ด
ไปแล้วเท่าไหร่
อืม
หก เจ็ดกันซับว่ะ
อืม
เดี๋ยวล้างปากก่อน
ได้ที่ไม่ยังเขาน้ำอีกไม่มอง
โอ้ยความจะไป น้ำของเฮามันแดงแล้ว เฮาก็จะเปลี่ยนน้ำนะจ๊ะเปลี่ยนน้ำ ตอนนี้เป็นน้ำเศร้าเขา น้ำเขามาบอกยังไงน้ำเขามา เปลี่ยนบ่ได้ตัวนี้ เฮาสิล้างอีกรอบนึง ล้างน้ำเขามา แล้วเฮาจะสิไปแช่น้ำเกลือ แล้วก็ล้างอีก ประมาณสิบ สามสี่ขั้นตอน นี่จะเป็นการหมัก ถ้าเฮาใส่แช่น้ำเขามามันก็สิ ขาวงามนะจ๊ะนี่ ขาวงามแล้วก็ รับข้าวรับหยังได้พร้อม ปลาเค็มนะคะที่ปลาเค็มเด้อไว้จะทอด สำหรับคนไหนที่จะทอด เศร้าจากน้ำเข้าไป จะเต็มละ ซาวออกจากน้ำก่อนเด้อ ซาวออกจากน้ำ ซาวเข่าก่อน มันก็จะเป็นอะไรที่สะอาดมากนะจ๊ะ สะอาดแล้วก็หอม บ่ข้าวเลย หอมไอ้หอมเข่าไหม หอมเข่าที่ห้อย หอมเข่าที่ไอ้น้ำเศร้าเข่าไหม หอม เขา น้ำเศร้าเขาก็เป็นน้ำไอ้ เป็นเขาไหมบัดหอม บ่เข้าเลย หอม หอมเขา
ทำไมหอมจัง
อันนี้เขาจะแช่น้ำเกลือกันนะจ๊ะ ผู้ใดได้นาทองนี่ แซ่บอย่าบอกใครสิ
เขาเอิ้นหน้าท้องเขาเอิ้นหนังทอง
อ้าวหน้าท้อง
หน้าท้องนั้นไม่ยิ่ง
โอ้ย ล้างเสร็จแล้วเขาก็เช็ด แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนนะจ๊ะ เอาสีเข้มๆเนี่ยจักหน่อย อันนี้ก็ล้างข้าวไปน้ำ แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็เราจะมาล้างอีกรอบหนึ่ง ล้างอีกรอบหนึ่งยังสิมักได้ ร้อยนะจ๊ะ สำหรับคั่วปลาเฮาล้างเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืน อันนี้ส่วนหัว อันนี้ส่วนหัวได้ถังหนึ่ง อันนี้ส่วนตัวนะจ๊ะ ส่วนหัวนะเอ็ดหมักไว้เอ็ดปลาแดก หมักเอ็ดปลาแดกไว้ต้ม อันนี้เอ็ดทำเอ็ดปลาเค็ม เราก็จะอาบน้ำนอนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีหกทุ่ม เราก็จะทำการไปหาอาบน้ำให้นอนละ อันนี้ใส่ปลา พวกใส่พวกตับพวกอหย่างมันหลายคัก จักโลวะนี่ ประมาณหาหกโลพุ่นละ ส่วนตัวส่วนอย่างเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนอนกันแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อฝากกดติดตามช่องยายซ่านำแน่ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย